โอเคครับผม ก็ สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ชาว biker และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง Bas SixTyNine คนดีคนเดิม วันนี้เราก็ กำลังจะ เดินทางนะครับไป ชัยภูมินะฮะ วันนี้ก็มีทริป ไป ล่องแพ กินข้าวนะครับผมได้ขับรถเล่นกันหน่อย อันนี้ก็ได้ลงคลิปจากไม่ได้ลงมานาน จริงๆวันนี้เอากล้อง360มาด้วยกะจะเอามาถ่าย ติดกล้องติดเคสมาอย่างดีเลย น็อตหลุดหาย โอ้ เดี๋ยวหาเคสบรรทายรัดเอาไปก่อน น่าจะอยู่ เดี๋ยวขับตามเขาก่อนตามเขาไม่ทันออกคันสุดท้าย วันนี้ก็ไปกันกี่คันวะ8คัน มีเพื่อนรออยู่อะไรนะหนองบัวโคกคันหนึ่ง เป็น9คัน วันนี้ออกจากโคราชมา8คัน วันนี้ก็มี CBR 500 Ninja 400 แล้วก็ CBR 650 มากันนะครับผม วันนี้ไม่มีตัวพัน ไป ที่สั่งเจ้าเดิม อันนี้ก็พี่ก๊อฟ สีขาวนี่มีเพื่อนขี่แล้วสีขาว ทุกทีบิ๊กไบค์นี่เขามีแค่สี ดำสีแดง เขาขี่กันอยู่แค่นี้ สีขาวน้อย เอ้ยเราเก่งมาคำรามอะไรอย่างเงี้ย ใน หัวกลุ่มพี่ก้า เปิดไฟศาลพระภูมิซะด้วย โอ้ยกายวันนี้เมียไม่มาด้วยเว้ย ท่อดังโดนแน่วันนี้ วันนี้ตำรวจเยอะด้วย5 บาทเหรอขอตังค์5 บาท อันนี้คืออะไรไก่ ขอตังค์5 บาทนะ
5 บาท
อ๋อ5 บาท
กวนตีนขมับแม่ง
โอ้ปวดหลังว่ะ เวลาลงคลิป TikTok ครับ107 108อ่ะวันนี้ครับให้มันได้อย่างนั้นเด้อ รู้ไหม ลงอวดสาวนี่ขับรถอย่างแรง ขับออกคลิปมาให้มันเหมือนใน TikTok นะ เอากล้อง360มาไม่ได้ถ่ายเซ็งเลย นี่เป็นไงล่ะ
แกไม่รอดแน่
สองเส้น แรงเหรอพี่ป๊อก นี่650ที่คันหนึ่ง แจ็คไปไหนพี่แจ็ค ไปแล้ว เราอยู่พันท้าย ไปเลยไปเลย แป๊บหน่อย นี่ไงผมจะเป็นหัวแถวแล้ว แอบไม่สู้เว้ย ไปเลยไปเลยโอ้โหอ่ะ นี่ เจ๊ตายแล้ว650 ถึงแล้วแยกหนองบัวโค โอ้ยไอ้เหี้ยก้อนหินก้อนใหญ่เลย นี่รุ่นอะไรวะเนี่ย คันใหญ่ๆ คันใหญ่ๆบึ้มบึ้ม แม่ นั่งกินกาแฟใจเย็นปึ๊บเลย ฮะ
เข้าใจจะตามไหม
ใคร
ตำรวจอะ
ไม่ตามแล้ว
ไม่ตามเลย ไซเรนรอเลยเมื่อกี้
อะไรนะ
เปิดไซเรนรอเลย โอ้ยวิ่งกัน107 108ตามตูดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ขับถ้าขับอยู่ข้างหน้ามันไม่เร็วมันจะอยู่มา104
อ๋อข้างหน้า104แล้วนะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้ตามมานี่107 108กันเลยนะ
พอรถมันห่างไงมันต้อง
อ๋อ
ค่อยๆไหลไล่ ลองไม่ขี่อยู่ลองไม่ขี่ตามมิสันเนี่ยมันได้อยู่มา104
ปีนี้จะไปเจอตำรวจอีกไหมเนี่ย
ฮะ
ปีนี้จะไปเจอตำรวจอีกไหม
จักแล้วถ้าโชคดีก็ไม่เจอแล้ว
ตามไปทางลาดจริงไหมล่ะ ทางลาดปีที่แล้วอ่ะ
<laughs> โอ้ อ้อมมั่วล่องเลย อ้อมสุดท้ายก็อ้อมออกมาเจออยู่เดิม
โอ้ยแค่นี้
ไหลไปเลยไหลไปเลย จะได้ไม่จอดออกัน ยินดีต้อนรับสู่ จังหวัดชัยภูมิ นี่เห็นไหม ไปกันต่อ เราออกมา9 โมงตรง ออกจากปั๊มนู้นใช่ไหมไม่รู้จำไม่ได้ประมาณ9 โมง ตำรวจหันมองเลยเว้ย เดี๋ยวบอกข้างหน้าดีกว่า ไม่มาไม่มาไม่มา มีคันอยู่ข้างหลังเลย ยังไม่มาไม่มา ขี่104ยังชาถ้าขี่100มา120จะไม่ชาเลยเหรอ ฮะ ไม่ได้ยิน บางคนเขาสงสัยนะว่าพวกขับบิ๊กไบค์เนี่ย เขายกเท้ากันทำไมยกเท้าแบบอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ยกกันทำไม คือเขายกเท้าอ่ะ เพื่อบอกว่า ระวังฝั่งซ้ายนะถนนไม่ดีหรือว่า มีรถจะเลี้ยวเข้ามาฝั่งเลนขวาจากซ้ายเข้ามาขวาเนี่ย เขาก็ยกบอกซ้ายขวา จริงๆเขาไม่ได้ยกตีนให้ พวกรถยนต์รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือระวัง ระวังฝั่งขวา นะเขายกกันอย่างนี้ แต่ถ้า ยกแบบสูงๆเลย พอโค้งอยู่ไม่ทันพูดแต่ถ้ายกแบบยกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือยกส้นตีนให้จริงๆไม่ได้แบบ อย่างนี้คือยกให้จริงๆแบบขับรถ มีเชียร์ ยกให้จริงๆ
ข้างหน้าเด้อ
ปั๊มเหรอ ฮะ
มีด่าน
อ๋อด่าน ถ้าเจอด่านก็เบาๆเด้อ พี่สายถ้าเจอด่านกับคันดำคันดำเด้อ อะไรวะ
เติมน้ำมันกันนะ จะบอกแม่เติมน้ำมันกันนะเติมพอจะเติมเลยซ้ายมือ
ไม่มี ห่างจากปั๊มเมื่อกี้แบตหมด ไม่ได้ถ่ายเลย นี่ ไปซื้อ cable tie มารัดแล้ว น็อตมันหลุด อยู่ก็อยู่ไม่อยู่กล้องก็ปลิว แชะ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  เตะกล้องอยู่ของ ไป ไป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  เนี่ยนะ360ทีนี้เห็นทุกคนเห็นทุกคัน เขาจะว่ารถคันนี้มันติดเสาอะไรเว้ย ดูกล้องข้างหลังให้ด้วยนะ หันงับไม้ทีมาอยู่แล้วกล้องหาย ร้อนว่ะ ทำไมเขาไม่เปิดแอร์วะ เออ เสียงใส่เกียร์ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ โอ้ ไปเลย ตีข้องไกลอะไรไกล ไม่ไปดอก กูจะไปโดนน้ำแล้วกูร่อน ถึงแล้ว ครัวกีรติ เร็วๆครับร้อนครับ ไป นี่ไงป้ายครัวกีรติ ถึงแล้วนะผมครัวกีรติ แม่ รอบที่แล้วผมเล่าอะไรให้ฟังผมมาแพใช่ป่ะ แล้วผมก็มาเจอ งู ตัวน้อยๆประมาณตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ยมันอยู่ใต้แพ แล้วแพหมายเลขที่13ผมก็เลยจัดเลย10 13 50 คูณ 50ถูกด้วย รอบนี้มา เจองูจงอาง <laughs> ไม่เจอหรอกงูจงอาง เขาไปเข้าไหนกันล่ะ มาเนี่ย โปรโมชั่น ค่าบริการแพ ลด 50% จอดนี่แหละ จอดนี่แหละ มาใคร
มาคนเดียว
เมียมาพาใครมา
มาคนเดียว
ดูนะยืนรออยู่รถนะ
นี่แหละ
เออ
เป็นอย่างงี้ไงเดี๋ยวที่นี่รอบที่หลังมาไม่ได้อีก
พี่ก้า เสื้อชัวชีพนะเขาไว้กันจมน้ำเด้อเขาไม่ได้กันให้มันจมอยู่กับอดีตเด้
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บฉีกบ่มีมึงเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
โอ้